ย่านนักร้องเป็นลม ครับ นี่คือประเพณีบุญบั้งไฟ ร่วมด้วยช่วยกันในตำบลโนนเปือยครับ จบ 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 สิไปได้เฮ็ดนาบ่น้อปีนี้น้อ แม่อาพรก็คือเล่นคักไปน้อ ขอบคุณท่าน ผอ. โรงเรียนหวายกุดสว่าง ขอบคุณคณะครูทุกท่าน ในการตกแต่งและก็ทำหน้าที่ตกแต่งบั้งไฟ แต่งตัวให้ลูกให้หลาน ขอบคุณไปทางร้านเสริมสวยแก้วการด้วย ขอบคุณเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุกฝ่าย